สิบ พฤติกรรมรวมหมู่ พฤติกรรมรวมหมู่หมายถึงพฤติกรรมทางสังคมที่เกิดขึ้นโดยการรวมตัวกันของกลุ่มบุคคล โดยไม่มีโครงสร้างที่แน่นอน ไม่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้า ไม่สามารถคาดคะเนผลที่จะเกิดขึ้นได้ โดยทั่วไปมักจะเกิดขึ้นจากกลุ่มบุคคลที่มีแรงจูงใจ มีอารมณ์ มีความรู้สึกทัศนคติคล้ายๆกัน ระยะเวลาที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีความแน่นอน พฤติกรรมรวมหมู่อาจจะเกิดการรวมตัว กันโดยมีการการกระทำที่รุนแรงหรือไม่รุนแรงก็ได้ ลักษณะทั่วไปของพฤติกรรมการรวมหมู่ หนึ่ง พฤติกรรมการรวมหมู่เกิดขึ้นในชั่วขณะหนึ่ง ตราบใดที่ยังไม่มีการกระตุ้นยั่วยุ เป็นพฤติกรรมที่ปราศจากโครงสร้าง ไม่มีแบบแผน ไม่มีการจัดระเบียบ ไม่เป็นไปตาม มาตรฐานของสังคม สอง เป็นพฤติกรรมที่ปราศจากการไตร่ตรอง อย่างรอบคอบ เกิดจากความเชื่อ ความหวาดกลัว ความเกลียดชัง ความความศรัทธา สาม พฤติกรรมของบุคคลในกลุ่มเหล่านั้น มักจะแสดงออกมาคล้ายๆกัน สี่ จำนวนสมาชิกไม่มีความแน่นอนชัดเจน ห้า พฤติกรรมการรวมหมู่ ทำให้เกิด พลังผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงมาตรฐานและโครงสร้างทางสังคม สิ่งที่เอื้ออำนวยในการเกิดพฤติกรรมการรวมหมู่นะครับ ก็จะมีหกประการ คือ หนึ่ง โครงสร้างทางสังคมที่เอื้อต่อการ ที่เอื้ออำนวยต่อการ รวมกลุ่ม โครงสร้างของสังคมที่เอื้ออำนวยในการเกิดหมู่ เช่น โครงสร้างของสังคมที่มีแนวโน้มที่จะเกิดพฤติกรรม รวมหมู่ได้ง่ายกว่าสังคมชนบท สอง ความตึงเครียดภายในโครงสร้าง เป็นสภาพความตึงเครียดภายในโครงสร้างของสังคมซึ่งอาจเกิดจากการที่สมาชิกในสังคมบางกลุ่ม บางคนรู้สึกว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ได้รับสิทธิอย่าง ชัดเจนจากสังคม การแพร่กระจายความเชื่อ การแพร่กระจายความเชื่อเป็น พฤติกรรมการรวมหมู่ที่เกิดจากกลุ่มคนที่มีความเชื่อสภาพนั้นๆ เพราะตนจะเสียเปรียบ ซึ่งเป็นเรื่องที่บุคคลนั้นมีความเชื่อในเรื่องนั้นๆมาก่อน สี่ ปัจจัยเร่ง หมายถึงสถานการณ์ที่กลุ่มบุคคลได้รับการกระตุ้นหรือ เสริมสร้างความกดดันทางอารมณ์ให้มากยิ่งขึ้น เช่น ปัญหาระหว่างชุมชุมชนน้อยกับรัฐบาล ห้า การระดมของผู้ที่มีส่วนร่วมเพื่อการกระทำ จากสี่ประการข้างต้นยังไม่มี พฤติกรรมการรวมหมู่อย่างแท้จริง เพราะบางครั้งอาจ พบว่าความตึงเครียดของโครงสร้างก็อาจจะไม่ได้ทำให้เกิดพฤติกรรมการรวมหมู่ก็ได้ หก การควบคุมทางสังคมเกิด เกิดความขาดประสิทธิภาพก็คือสถานการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้นำชุมชนไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เงื่อนไขของการเกิดพฤติกรรมการรวมหมู่มีสามประการก็คือสังคมไม่ได้ หนึ่ง สังคมไม่ได้กำหนดแผนพฤติกรรมไว้ หรือกำหนดไว้หลวมๆเท่านั้น ในสถานการณ์ที่สังคมไม่ได้กำหนดไว้ พฤติกรรมได้พฤติกรรมใดต้องเหมาะสมสมาชิกของสังคมก็จะตัดสินใจเองว่าจะทำอะไรเมื่อเกิดวิกฤตเช่นน้ำท่วม ภัยพิบัติต่างๆ สอง สังคมเปิดโอกาสให้มีการตัดสินใจ ในสังคมประชาธิปไตยเราจะพบว่ารัฐบาลจงใจเปิดโอกาสให้พลเมืองแสดงความคิดเห็นและตัดสินใจในรูปแบบประชามติในบางเรื่องทั้งนี้โดยมีระเบียบแบบแผนในกรอบกว้างๆเท่านั้น สาม มีการเปลี่ยนแปลงด้านค่านิยมและทัศนคติในสังคม นวัตกรรมและสิ่งแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นในสังคมมีผลต่อวิถีชีวิตและขนบธรรมเนียมของมนุษย์หลังจากที่มีการรวมกลุ่มกันเกิดขึ้นแล้ว ประเภทของการรวมหมู่ มีสามประเภท คือ หนึ่ง พฤติกรรมรวมหมู่ประเภทการแพร่ระบาดทางอารมณ์ สอง พฤติกรรมการรวมหมู่ประเภทขบวนการสังคม สาม พฤติกรรมรวมหมู่ประเภทมติมหาชนและการโฆษณาชวนเชื่อ พฤติกรรมการรวมหมู่ประเภทการแพร่กระจายทางอารมณ์ หมายถึงพฤติกรรมการรวมหมู่ที่เกิดจากกลุ่มที่ได้รับการกระตุ้นในพื้นฐานทางอารมณ์เดียวกัน มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทางจิตใจ องค์ประกอบของการแพร่ระบาดทางอารมณ์ หนึ่ง จิตใจอยู่ในสภาพที่ถูกชักจูงได้ง่าย สอง จิตอยู่ในสภาพถูกกระตุ้นได้ง่าย สาม มีประสบการณ์เช่นเดียวกัน ความสำคัญของการแพร่กระจายทางอารมณ์ การแพร่กระจายทางอารมณ์ทำให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทางจิตใจ สอง ในกลุ่มคนซึ่งดำรงอยู่ได้เพราะการแพร่กระจายทางอารมณ์ วินัยมักจะต่ำ ไม่มีการส่งเสริมให้ระบายความกดดันภายใน สาม ขอบเขตของการแพร่กระจายทางอารมณ์มิได้ถูกกำหนดโดยความใกล้เคียงทางร่างกาย ปรากฏการณ์ที่สำคัญของการแพร่กระจายทางอารมณ์ได้แก่ ฝูงชน ฝูงชนบ้าคลั่ง จลาจล ความแตกตื่น ข่าวลือ ความวุ่นวายในหมู่คนจำนวนมากในรูปของความคลั่งไคล้ และความนิยมชั่วครู่ ฝูงชนก็คือการรวมกลุ่มของคนที่จะมารวมกลุ่มกันในจำนวนหนึ่งชั่วในณชั่วคราวณเวลาใดเวลาหนึ่ง โดยมีเป้าหมายคือ โดยมีเป้าหมายความรู้สึกนึกคิดร่วมกันนะครับ รูปแบบของฝูงชนก็จะมีฝูงชนบังเอิญ ฝูงชนชุมชุมนุม ฝูงชนลงมือกระทำ และฝูงชนที่แสดงออก ฝูงชนวุ่นวาย หรือฝูงชนบ้าคลั่ง หมายถึงฝูงชนที่มีการเคลื่อนไหวคึกคักและมุ่งผลบางอย่างร่วมกัน มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีการกระทำที่รุนแรง จลาจล หมายถึงพฤติกรรมร้ายๆทั่วๆไปที่เกิดขึ้นในสถานที่ต่างๆ มักจะมีฝูงชนมากมายหลายกลุ่มเข้ามาเกี่ยวข้อง การจลาจลมักแสดงออกถึงความไม่พอใจทั่วๆไป ความแตกตื่น หมายถึงภาวะของความแตกตื่น ตื่นตระหนก และสับสน ซึ่งเกิดในขณะที่ฝูงชนคิดว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย ความคลั่งไคล้ เป็นพฤติกรรมที่เน้นหนักไปทางด้านอารมณ์ เป็นการแสดงที่หยุดยั้งยาก ไม่มีเหตุผล หรือทำอะไรแบบไม่คิด โง่เขลา ทำให้หมดเปลืองเงิน เวลา กำลัง เช่น การสะสมแสตมป์ หรือการสะสมของที่มีค่าหรือของที่ไร้ค่านะ ข่าวลือ คือข่าวที่คลุมเครือไม่มีการยืนยันความจริง เป็นข่าวที่มักจะถ่ายทอดจากปากหนึ่งไปสู่อีกปากหนึ่ง สอง พฤติกรรมรวมหมู่ประเภทขบวนการสังคม คือ กลุ่มคนที่มีความเชื่อหรืออุดมการณ์ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความใฝ่ฝันที่จะกระทำการอย่างต่อเนื่อง โดยมีจุดหมายที่ค่อนข้างแน่นอน รวมกันดำเนินการตามแนวทางที่กำหนดเพื่อไปสู่ความชั่วร้ายบางอย่างหรือสภาพไม่พึงประสงค์ ขบวนการทางสังคมแบ่งออกเป็นสองประเภท คือขบวนการที่เน้นบรรทัดฐานทางสังคม และขบวนการที่เน้นค่านิยม สาม พฤติกรรมรวมหมู่ประเภทมติมหาชนและการโฆษณาชวนเชื่อ หนึ่ง มติมหาชน คือความคิดเห็นของผู้คนหมู่มากที่ได้รับการอภิปรายถกเถียงเกี่ยวกับประเด็นใดประเด็นหนึ่งที่สำคัญในสังคม และในที่สุดก็มีการลงความเห็นซึ่งว่ามติของกลุ่ม มตินี้อาจเปลี่ยนไปตามเวลาและสถานการณ์ มีลักษณะไม่ตายตัวกลุ่มคนที่มีมติไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานที่เดียวกันเหมือนฝูงชน อาจอยู่กระจัดกระจายตามที่ต่างๆ สอง การยั้งเสียงหรือการสุ่มความเห็น คือการทดลองความเห็นหรือมติที่คนส่วนใหญ่มีต่อประเด็นใดประเด็นหนึ่ง หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บางทีก็เรียกว่าการสุ่มความคิดเห็น ผู้ที่ได้บุกเบิกในการสุ่มความคิดเห็น สาม การออกเสียงคือการคือการใช้สิทธิแสดงความคิดเห็นของบุคคลโดยการลงคะแนนหรือโดยการยกมือ ต่อประเด็นใดประเด็นหนึ่ง ในเรื่องของมติมหาชนมักหมายถึงการออกเสียงในการเลือกตั้งผู้แทนราษฎรหรือพรรคการเมือง หรือผู้อื่น ใดที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในระดับบริหาร การออกเสียงเป็นการแสดงความผูกพันหรือชื่นชมที่มีต่อพรรคพวก หรือพรรคหรือพรรค หรือกลุ่มที่มีทางหรืออุดมการณ์ตรงกับผู้ออกเสียง ประชามติหรือ เรเฟอเรนเรเฟอเรนดัม คือประชามติคือการใช้ประชากรออกเสียงคะแนนในประเด็นสำคัญ เช่น การร่างกฎหมาย การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ โดยผ่านสภานิติบัญญัติแล้ว ความสมานฉันท์ คือการที่สมาชิกในกลุ่มเห็นชอบร่วมกันในคุณค่า ความเชื่อ หรือความรู้สึก หรือการที่กลุ่มพยายามปรับตัวให้มีทัศนทัศนะไปในทิศทางเดียวกัน โดยสมาชิกในกลุ่มต่างตระหนักถึงความสมัครสมาน นี่หมาย นี่เมื่อใดที่ประเด็นทางสังคมไม่ได้รับความเห็นในลักษณะสมานฉันท์ การโฆษณาชวนเชื่อคือความพยายามโน้มน้าวใจคนให้เชื่อและทำตามเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งอาจจะดีหรือร้ายก็ได้ โดยมีการตระเตรียมคาดคะเนเอาไว้ล่วงหน้า การโฆษณาชวนเชื่อกระทำในลักษณะคำพูด รูป ข้อเขียน การแสดงท่าทาง หรือสัญลักษณ์ใดๆก็ได้ในความหมายเก่า สรุป พฤติกรรมรวมหมู่เป็นพฤติกรรมทางสังคมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นโดยปราศจากโครงสร้าง ไม่มีการวางแผน ไม่มีการจัดการตามระเบียบ พฤติกรรมที่แสดงออกมานั้นไม่ใช่พฤติกรรมตามบรรทัดฐานทางสังคม ฉะนั้นจึงเป็นการยากที่จะคาดคะเนว่าผลจะคลี่คลายออกมาเป็นอย่างไร แต่อย่างไรก็ตาม พฤติกรรมรวมหมู่อาจคลี่คลายออกมาเป็นสองแนวก็คือ แนวทางที่สังคมยอมรับ กับแนวทางที่นำไปสู่ความแปลกแยกระหว่างบุคคล